แท็บเล็ตแบรนด์ชั้นนำ คุณภาพดี สเปคแท้ ต้องที่ร้าน Gadgetdoor ทำไมถึงต้องซื้อแท็บเล็ตจากร้าน Gadgetdoor หนึ่ง ร้าน Gadgetdoor เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศไทย และยังมีหน้าร้านเพื่อให้ลูกค้าได้เข้ามาทดลองใช้สินค้าก่อนตัดสินใจซื้อ สอง ร้าน Gadgetdoor มีสต็อกในไทย จึงทำให้เราจัดส่งสินค้าได้รวดเร็วทันใจ ทางร้านเราจะมีการตัดรอบส่งสินค้าเวลา แปดโมงเช้าทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ สาม ร้าน Gadgetdoor มีประกันสินค้าให้ถึง หนึ่ง ปีเต็ม หากสินค้ามีปัญหาไม่เกิน เจ็ด วัน สามารถส่งกลับมาเคลมเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้ทันทีไม่ต้องรอซ่อม ทางร้านเราจะ support ค่าส่งให้ทั้งขาไปและขากลับ สี่ ร้าน Gadgetdoor มีบริการหลังการขายเป็นเลิศ มีช่างประจำที่เป็นมืออาชีพ และยังมีศูนย์ซ่อมในไทย เพื่อรองรับลูกค้าที่เครื่องมีปัญหา สามารถส่งซ่อมกับทางร้านเราได้เลย ไม่ต้องไปส่งซ่อมที่อื่น ห้า ร้าน Gadgetdoor มีประสบการณ์กว่า สิบ ปีที่ลูกค้าไว้วางใจ การันตีความพึงพอใจจากลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการกับทางร้านเรา ร้านค้าที่ดีต้องการันตีจากคะแนนร้านค้า